ฝ่าพระบาทในโอกาสอันเป็นสุภพมงคลที่ฝ่าพระบาทเสด็จขึ้นครองราชเป็นแกรนทุกแห่งราชรัฐลักษมเบิร์กหม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยมีความยินดีขอถวายพระพรสยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสําเร็จในการปฏิบัติพระราชการณียกิจเพื่อราชรัฐลักซมเบิกทุกประการ มิตรภาพที่แน่นแฟ้นมั่นคงระหว่างประเทศไทยกับลักเซมเบิร์กนั้นได้ดำเนินมาอย่างสร้างสารรค์อันนำมาซึ่งประโยชน์สู่ร่วมกันบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่า60ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน มอมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าภายใต้รัชสมัยของฝ่าพระบาทประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความสําเร็จและกระชับความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยมีมิตรภาพความสัมพันธน์ใกล้ชิดระหว่างพระชวง์ทั้งสองเป็นสิ่งผูกพันยึดเหนี่ยวเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและประโยชน์ร่วมกันของประเทศและประชาชนของเราทั้งสองสืบต่อไปพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนท่ดนดรอัดุลลาติฟยยามานรอซีดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัตอิรักกรุงแบกแดดในโอกาสวันชาติของสาธารณรัตอิรักข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอํานวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพันธนามัมที่สมบูรณ์และความสุขสวัสด,ดีของท่านประธานาธิบดีท้งเพื่อความสงบสุขและความก้าวหน้ารุ่นเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิรัก เป็นที่น่ายินดีที่ได้เห็นความสัมพันธ์ชันมิตรระหว่างประเทศของเราทั้งสองนับวันจะยิ่งเจริญงอกงามและเข้มแข็งมากขึ้นเป็นลําดับข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสายสัมพันธ์แห่งความปรารถนาดีนี้จะเป็นรากฐานสําคัญในการขยายความร่วมมือระหว่างกันในกิจการด้านต่างๆโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนอุตสาหกรรมอาหารการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และสุขภาพและความร่วมมือทางวิชาการข้าพเจ้าจึงเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือของเราจะนามาซึ่งประโยชน์สุขอันยั่งยืน และก่อให้เกิดความก้าวหน้าร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา17นาิกา11นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารส่วนเพ็ญพระกุลสเนื่องในโอกาสครบ18รอบพระนักษัตว์วันประสูตรสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศพริยาลงกรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่8แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เจ้าวัดวัดบวรนิเวศวิหารลำดับที่2สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพยาปวเรศพริยาลงกรทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าเริก ทรงเป็นพระโชรถพระองค์ที่18ในสมเด็จพระบรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์กรมพระชวังบวรสถานมงคลกับเจ้าจอมมดาน,น้อยเล็กประสูุ์เมื่อวันพฤหสัสบ,บดีที่ขึ้น6คข้ามเดือน10ปีมะเสงตรงกับวันที่14กันยายน2,352เมื่อพระชนมายุ20สสพรรษาทรงผนวดเป็นพระภิกษุประทับณวัดมหาธาตุยุวราชปรังสริต ทรงศึกษาพระปริยัติธรรมในสำนักพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชจนแตกฉานในภาษาบาลีภายหลังได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหารในปี2416พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลื่อนพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาปวเรศวิริยาลงกรณ ต่อมาปี2434ส่งสถาปนาเลื่อนพระอิสริยยศขึ้นเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมสมเด็จพระยาปวเรศวริยาลงกรส่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่8แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และในปี2464พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวส่งสถาปนาคำนำพระนามเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกร โอกาสน้สรงหล่อพระก,กิ่งปาะวะเรศซึ่งคณะสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหารจัดสร้างขึ้นในในโอกาสครบ18รอบพระนักสัตว์วันประสูติสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระ,ะรพระยาปาวเรศวิยาลงกรณเพื่อนำไรายได้หลังหักค่าใช้ใจ่ายสมทบทุนจัดสร้างอาคารพักพระภิกษุสาม,มเณรพระปร,ะริยติธรรมวัดบวรนิเวศวิหารและสมทบทุนก่อสร้างเจดีย์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในในโอกาสทรงเจริมพระชนมายุ6รอบ72พรรษาในปี2 5 170ณวัดน้ำขาวนอกตำบลน้ำขาวอำเภอจนะจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นมาตุภูมิถิ่นเกิดของพระผมวชระรังสีเจ้าวัดวัดบว,วรนิเวศวิหารรูปปัจจุบันสิ่งมงคลสักการะที่จัดสร้างประกอบด้วยพระกริ่งปาวเรศเนื้อทองคำน้ำหนัก37.5กรัมจัดสร้างเท่าจำนวนจองและพระกริ่งปาวเรศเนื้อนวลโลหะจัดสร้าง9,999องค์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาเปาเรศวรยิรวรยาลงกรทรงปฏิบัติพระกริียากิจเป็นอเนกประการต่อคณะสงฆ์พระพุทธศาสนาสังคมและประเทศชาติทรงบริหารคณะสงฆ์ให้เป็นไปตามคลองพระธรรมวินัยและจารีตประเพณีนอกจากนี้ยังทรงเป็นที่เคารพสักการะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในฐานะพระราชอุปัฏฐายาจารย์และทรงเป็นที่ปรึกษาทั้งทางคดีโลกและคดีธรรมทรงมีพระดำริให้สร้างพระกริ่งเพื่อประทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และผู้ใกล้ชิด นับเป็นการสร้างพระก,กริ่งขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยและเป็นแบบอย่างการสร้างพระก,กริ่งของวัดบวรน,นิเวศวิหารจนถึงปัจจุบัน เวลา14นาฬิกา30นาทีวันนี้พระวรวงเธอพระองค์เจ้าเฉลิมสุขยุคนประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันการศึกษาในราชการที่6และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรันราชาสุดาสเสด็จไปยังหอวชิราวุฒินุสร์บริเวณหอสมุดแห่งชาติทรงเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระผู้มาก่อนการอาคิงอาฮิตออฟเดอะไทม์ซึ่งมลูลนิธิพระบรมราชานุสรพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชุปธรรมมลูลนิธิเพชรรัสุวัฒนา มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่6และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตรราชสุดาร่วมกันจัดขึ้นเนื่องในอภิรักิจตสมัย100ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและเนื่องในวาระ100ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพักินีเธอเจ้าฟ้าเพชรชรัตรราชสุดาสิริโสภาพนวดีและวันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวระราชเทวีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าพัคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัฐราชสุดาสิริโสภาพนวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีตลอดจนเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ในรัชกาลที่6แก่สาธารณชน ภายในงานจัดแสดงนิทรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจกิจกรรมเสวนาทางวิชาการการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานต่างๆโดยจะใช้สถานีรถไฟกรุงเทพพลาโพง์เป็นสถานที่จัดงานซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสําคัญทางประวัติศาสตร์เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดําเนินไปทรงเปิดสถานีเพื่อให้รถไฟขบวนแรกสามารถเดินทางเข้าสู่สถานีกรุงเทพเมื่อปี2459และเป็นสถานีรถไฟหลวงแห่งแรกของ ประเททศไทยไรายได้จากการจัดงานจะนำสมทบทุนมูลินิธิพระบรมราชานุสนรณ์รัชกาลที่6และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัชราชสุดาเพื่อสาธารณกุศลผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ระหว่างวันที่11ถึง16พฤศจิกายน2568